ครับ สวัสดีครับ เว้นระยะห่างทางสังคม ผมกิติศักดิ์ โหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี วันนี้เป็นวันอังคาร ที่ 22 เดือนธันวาคม วันนี้ผมจะมาเปิดดวงช่วงครึ่งปีแรก 64 ผู้ที่เกิดราศีพิจิก วันนี้เป็นวันพระ ยิ่งเปิดดวงชะตายิ่งเปิดยิ่งขลัง เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีพิจิก มาหยิบไพ่ไปด้วยกัน หลังจากที่ผมเว้นระยะห่างทางสังคม เพราะว่าผม ได้กลับไปบ้านเกิด เปิดดวงชะตาไปให้เทวดาท่านสวดมนต์ เอาไปฝากไว้ใต้ฐานพ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์ผมได้กลับบ้านเกิด ไปไหว้ เทวดากับนางฟ้าเพื่อไปขอพรก่อนโควิดจะมา ผมเป็นโหรเป็นหมอดู ผมรู้ ว่า ดาวมฤตยูยังอยู่ราศีเมษ โรคภัยอาเพศก็คือดาวมฤตยู ดาวมฤตยูอยู่ราศีเมษแต่โชคดีเมืองไทยเรายังมีดาวเกตคอยคุ้มภัย ดาวเกตก็คือเลข9ก็คือพ่อหลวงรอ9คอยเฝ้าปกปักรักษาเราอยู่ ปกติผมจะเดินทางไป บ้านเกิดไปกราบเทวดากับนางฟ้าผมก็จะไป ปีใหม่ กับ สงกรานต์ เพราะผมดูเหตุการณ์กลัวโรคโควิดมันจะกลับมา ผมเลยก็รีบชิ่งไปก่อนก็คือไปวันที่ 9 ตำแหน่งดาวเกต ผมก็เดินทาง ไปข้ามเขา เพราะว่าผมเป็นคนราศีธนู หลังจากดาวเสาร์จรเข้ามาอยู่ภพการเงิน ผมคนราศีธนูดาวเสาร์ทับดวงชะตาดวงได้ขาดมาหลายปีที่ผ่านมา หลังจากดาวเสาร์ย้ายเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ดวงผมได้พ้นเคราะห์โพยภัย หลังวันดาวเสาร์ย้าย ผมก็ไปไหว้พระตามช่องเขาขาด คือผมจะเดินทางไปไหว้พระตามช่องเขาขาด ก็เริ่มจุดเริ่มต้นก็คือ ที่วัดพระพุทธบาทเขื่อนน้ำพอง หรือพี่น้องเรียกกันว่า เขื่อนอุบลรัตน์เพราะตำแหน่งนี้คือเป็นตำแหน่งที่พ่อหลวงรอเก้า ท่านได้สร้างเขื่อนไว้ ให้หมู่พญานาค ได้เป็นเส้นทางผ่านมา คือเส้นทาง พญานาคหรือเส้นทางนาคานาคี ที่ใช้ติดต่อหากันระหว่าง เทวดากับคนทันกับนาคาเนี่ย คือโลกมนุษย์ของเราเนี่ย จะมีภพภูมิทั้งสี่ สัมภเวสีเนี่ยพวกสัมภเวสีเนี่ยอยู่ที่เก่า ภูเขาป่า เป็นสถานที่ของภูมิลุกขเทวดาหรือคนทัน ถ้ำน้ำลำธารบาดาล เป็นสถานที่ของ หมู่นาคานาคี สำหรับภพภูมิที่สี่คือเป็นภพภูมิของมนุษย์ มนุษย์ ที่อันตรายเพราะมีกายหยาบไม่กลัวบาปกรรมเนี่ย ผมจึงนำมา ให้รู้ เส้นทางขึ้นสู่ระหว่างนาคากับ เทวดากับคนทัน คือปกติ ทุกคนทั่วไปจะรู้แต่ เส้นทางของพญานาคที่ขึ้นมาสู่พรหมกายโลกก็คือจะจาก บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์เส้นทางแห่งนี้นั้นก็คือจะ มาโผล่ขึ้นพรหมกายโลก แต่นี้ผมก็จะพาแนะนำให้ไปรู้จักคืออีกที่หนึ่งก็คือ ระหว่างภู เส้นทางภูเก้าภูพานคำ ไปจนถึงถ้ำดินเพียงอ่ะช่วงนี้จะมี เส้นทางระหว่าง องค์นาคาไปมาหาสู่ระหว่างเทวดากับคนทันเนี่ยเพราะว่าท่านเหล่านี้ท่านมีกายทิพย์ แต่มนุษย์เรามีกายหยาบ ไม่กลัวบาปกรรม คือเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางระหว่างนาค พญานาคหรือเทพพญานาค ที่ขึ้นมา ติดต่อกับเทวดากับคนทันอ่ะ ช่วงสันเขาของภูเก้าภูพันคำอ่ะแต่บางที่จะมี รูพญานาคขึ้นอยู่เป็นที่ที่ ถ้าใคร รู้ดีก็จะได้ไปเห็น เดี๋ยววันนี้หลังจากกลับ จากไปขอพรจากเทวดาจากที่ผมนำแผ่นดวงชะตาไปฝากไว้ใต้ฐานพ่อปู่หมอชีวโกมารภัจจ์เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เทวดาผมนั่งสวดมนต์ภาวนาประจำผมจึงนำแผ่นดวงชะตา ที่ผมเปิดดวงชะตา ทั้ง ดวงผม ดวงคู่ครองคู่รักแล้วดวงลูกที่ผูกพันผมเอาดวงชะตาผมนี้นั้นไปฝากไว้ใต้ฐานรูปปั้นพ่อปู่หมอชีวโกมารภัจจ์ที่เทวดาผมสวดมนต์ประจำแล้วไปขอพร จากเทวดากับนางฟ้าเพิ่งกลับมา คราวนี้ได้เวลาที่จะมาเปิดดวงช่วงครึ่งปีแรกของปี 64 สำหรับผู้ที่เกิดราศี พิจิกเดี๋ยวดูดวงราศีพิจิก ปี 64 ไปด้วยกันว่าดวงท่านเป็นยังไง สำหรับ 12 ราศีคนราศีพิจิก สำหรับดวงชะตาตอนนี้ดวงดีโคตรๆคนราศีพิจิกปี 64 ปีครึ่งปีแรก ดวงการเดินทางการเปลี่ยนแปลง ย้ายที่ย้ายตำแหน่งการเดินทางจะมีโชคลาภใครเดินทางช่วง ปี 64 ก็ถือว่าดีคนราศีพิจิกดวงดีโคตรๆเนี่ยดวงดีโคตรๆดวงสามารถมีรถมีบ้านธุรกิจการงานมั่นคงดวงการเปลี่ยนแปลงการเงินการงานกิจการ ความมั่นคงการเดินทาง ถือว่าดี ดวงนี้ 12 ราศีคือกรรมเก่าถือว่าดวงเราคนราศีพิจิกดี สำหรับไพ่ยิปซีมาดูกรรมใหม่เรามาหยิบไพ่ไปด้วยกัน ดวงช่วงครึ่งปีแรกของปี 64 คนราศีพิจิกเป็นยังไง การดูดวง 12 ราศีกับไพ่ยิปซีสองศาสตร์พื้นฐานเอามาประสานกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะแนะนำว่าคนที่เกิดราศีพิจิก หรือคนที่เกิดดวง 12 ราศีเนี่ย คือ 12 ราศีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดฟากเวลาเกิดเวลาตกฟากต้องตรง เราไม่ต้องไปคงอธิบายอะไรมากสำหรับไพ่ยิปซีคือกรรมใหม่บางคนจำเวลาเกิดไม่ได้ก็ต้องมาหยิบไพ่ดูนี่คือผมก็จะบอกให้รู้การดูดวง 12 ราศีกับไพ่ยิปซีสองศาสตร์ พื้นฐานเอามาประสานกันมาดูดวง ไพ่ยิปซีกรรมใหม่สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกดวงช่วงครึ่งปีแรกของปี 64 ว่าเป็นไงมาหยิบไพ่ไปด้วยกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ครบ ดวงชะตาผู้ที่เกิดลัคนาหรือเกิดราศีพิจิก คนที่เกิดราศีพิจิกดวงดีโคตรๆ บางคนอาจจะสงสัยไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องอ่านคำว่า ลัคนากับราศีคือลัคนาเนี่ยคือเวลาผูกดวงเปิดดวงเราเนี่ยเอาวันเดือนปีเกิดมาผูกว่าลัคนาเราไปอยู่ราศีไหนเนี่ยอันนี้คือลัคนา สำหรับอาทิตย์ก็คือ ราศีเกิดแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่เนี่ยคนที่เกิด ราศีพิจิกสำหรับคนที่เกิดลัคนาหรือเกิดราศีพิจิกเนี่ย สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกหรืออาทิตย์อยู่ราศีพิจิกเกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนี้เกิดคือ วันเดือนปีเกิดหรืออาทิตย์ของเราจะอยู่ราศีพิจิกนี่คือถ้าโหรหมอดูเขาจะผูกดวงให้รู้ว่าลัคนาเราไปอยู่ไหนแล้วเขาถึงจะเอามาประกอบกัน ผมก็เลยดูดวงให้สองศาสตร์ก็คือไพ่ยิปซีคือ12 ราศีคือกรรมเก่าแต่ถ้าเรามาหยิบไพ่ยิปซีกรรมใหม่มนุษย์คนเราจะมีสองกฎ กฎหนึ่งก็คือกฎแห่งกรรม กฎสองคือกฎการกระทำกฎการกระทำเรามาหยิบไพ่ไปด้วยกันว่าเป็นไง12 ราศีกรรมเก่าของเราคนราศีพิจิกดวงดีโคตรๆเนี่ยอาทิตย์ที่อยู่พิจิกคือดวงดีโคตรๆสามารถที่จะมีรถมีบ้านธุรกิจการงานมั่นคงการเปลี่ยนแปลงการเดินทางย้ายที่ย้ายตำแหน่งดีคนราศีพิจิกมาดูไพ่ยิปซีว่าเป็นยังไง ยิปซีคือกรรมใหม่ว่าเป็นยังไง มาตั้งใจหยิบไพ่ไปด้วยกัน นี้คือดาวเกต ดวงชะตาผู้ที่เกิดลัคนาหรือเกิดราศีพิจิกปี 64ตนุเหตุการณ์ปัจจุบัน ไพ่ใบนี้คือ The Chariot The Chariot คือสามารถที่การเงินการงานกิจการสามารถที่จะมีรถมีบ้านธุรกิจการงานมั่นคงไพ่ใบนี้คือรถใหม่ป้ายแดงธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสำเร็จเป็นของเราธุรกิจ Import Export ขายโลจิสติกอะไรพวกนี้ทำได้ซื้อไปขายมาพ่อค้าวานิชธุรกิจเล่ดีสำหรับคนราศีพิจิกดู การเงินดูตนุกระดุมพระดูการเงินคนราศีพิจิก เงินเป็นไพ่หนึ่งดาบดาบก็คืออุปสรรคอุปสรรคแต่มีความสำเร็จครอบงำอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราอย่าไปท้อกับความหวังเชื่อมั่นในสิ่งที่จะทำมุ่งมั่นขยันขันแข็งกล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสำเร็จถึงจะเหนื่อยแล้วก็คือมั่นคงเพราะว่าไพ่ดาบดาบก็คืออุปสรรคเชื่อมั่นในสิ่งทำเชื่อในสิ่งที่ตัวเองมีไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เหนื่อยเหนื่อยแล้วคือมั่นคงเงินทองได้มาจากความเหนื่อยจากความสามารถตนุกระดุมพระศาสชะ <coughs> ดูสาชะเดินทางเพื่อนฝูง สาชะเดินทางเพื่อนฝูง ไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยมันเป็นความหมายแห่งความไม่ได้ดั่งใจบางสิ่งบางอย่างเราอย่าไปกอดอกมาก กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเทวดาให้เรารีบไขว่คว้ามันเป็นความหมายแห่งสิ่งที่ได้มาเราอาจจะเลือกมากมักได้แล่ไพ่ใบนี้ก็จะบอกให้แน่ๆคืออย่าไปคิดหนักเกินไปเพราะว่าโอกาสมาเรารีบไขว่คว้าเทวดาให้เรารีบทำไปเพราะเป็นสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นอย่าไปคิดมากอย่าไปกอดอกอย่าไปจู้จี้จุกจิกอย่าไปคิดมากเพื่อนบางทีก็มันมีทั้งดีทั้งไม่ดีเราอย่าไปคิดมากเชื่อในถึงตัวเองทำตนุกระดุมพระชะทะพันธุดู พันธุ บ้านที่อยู่ที่ใสพ่อแม่หรือรถยนต์พันธุมันเป็นไพ่คิงถือไม้เท้าไม้เท้าคือการงานกิจการความมั่นคงความสุขความเด็ด พันธุมันเป็นความหมายแห่งกิจการบ้าน ที่อยู่ที่อาศัยมันเป็นความหมายที่ดีพ่อแม่ก็ไม่มีปัญหาแข็งแรงดีตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จเป็นของเราเป็นไพ่แห่งความมั่นคงตนุกดุมพระจะช้าพันธุปุตตะ โครงการโปรเจกต์ดูโครงการโปรเจกต์ โครงการโปรเจกต์ไพ่10เหรียญ10เหรียญมันเป็นไพ่เศรษฐีเงินล้านธุรกิจการงานมั่นคง ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีพิจิกมันเป็นไพ่ความหมายแห่งการค้าขาย เป็นนายหน้าค้าที่ดินก็ถือว่าดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่เศรษฐีเงินล้านขายกิจการงานอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าดีถามว่าถ้าดูไพ่ยิปซีปีหน้าเป็นตกกับเดือนไหนนะมกราคมพามีนาเมษาพฤษภาช่วงพฤษภาไพ่แห่งความมั่นคงกิจการงานความสำเร็จดีสำหรับไพ่ยิปซี คนราศีพิจิกดวงดีโคตรตนุกดุมพระนะทะบันทุปุตตะอาริอาดูศัตรูคู่แข่ง ศัตรูคู่แข่งศัตรูมันเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ ควีนถือเหรียญมันเป็นไพ่แห่งกิจการภาคภูมิใจในสิ่งตัวเองหามาได้แต่สิ่งศัตรูที่เกิดขึ้นก็คือบางทีอย่าไปฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป หรือบางทีถ้าเป็นสตรีก็มักจะเห่อเหิมกับเรื่อง ของที่เป็นแบรนด์เนมของที่มียี่ห้อหรือใช้จ่ายภาคภูมิใจในสิ่ง ตัวเองหามาได้มันเป็นความหมายใช้จ่ายจนเกินตัวระวังไว้แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเงินทองที่หามาได้มันเป็นความหมายที่ดีเป็นไพ่แห่งความสำเร็จหน้าที่การงานพฤษภามิถุนาดวงชะตาการเงินการงานกิจการดีคนราศีพิจิกตนุกดุมพระยะทะบันทุปุตตาอาริปัตตนิอาดูคู่ครองคู่รัก คู่ครองคู่รักบุญเก่าหล่นทับไพ่ใบนี้ถามว่าไพ่ Wheel of Fortune ธุรกิจร่วมหุ้นมันเป็นความหมายที่ดีไพ่ใบนี้ไพ่แห่งความ ร่ำรวย มั่งคั่งความสำเร็จคนราศีพิจิก12ราศีดวงดีโคตรๆไพ่ยิปซีกรรมใหม่ก็ดวงดีโคตรๆสามารถที่จะ มีโชคใหญ่ได้เข้ามาปุบปับฉับไวได้อะไรแบบไม่คาดคิดคาดฝัน มกราคมพามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาช่วงเนี้ย ไปถึงกรกฎา มกราคมพามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาไปถึงมิถุนากรกฎาดวงชะตาดีสามารถที่จะปุบปับฉับไวได้อะไรแบบไม่คาดคิดคาดฝันถือว่าดวงชะตาดวงดีโคตรๆเนี่ยไพ่บุญเก่าหล่นทับสามารถที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ปุบปับฉับไวได้อะไรแบบไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ยคนราศีพิจิกดวงดีโคตรๆปี64ครึ่งปีแรกดวงชะตาดี ตนุกดุมพะยะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อนระวังไว้เรื่องการใช้จ่าย เงินเข้ามือซ้ายออกมือขวาหรือใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปมันเป็นความหมายแห่ง ใช้เงิน แบบไม่คิดเงินอาจจะเข้ามือมาเราอาจจะนำพาไปใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเพราะเงินหมุน ตนุกดุมพะจะช้าพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะสุภะความสุขความสำเร็จความสมหวังคนเกิดลัคนาหรือเกิดราศีพิจิกความสุขความสุขความอุดมสมบูรณ์ธุรกิจร่วมหุ้นไพ่ความสำเร็จดีเพราะไพ่ เก้าไพ่ ถ้วยคืออุดมสมบูรณ์ความรักก็คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนไปดีบางทีมีเงินมาก็จะมีความรักเข้ามามันเป็น ความหมายที่ดีความอุดมสมบูรณ์ ดูการงานสำหรับดวงชะตาผู้ที่เกิดลัคนาราศีพิจิกปี64การงานเป็นไง งานมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลธุรกิจร่วมหุ้นก็คือถือว่าดีมีคนให้ความสนับสนุน ความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงดูโชคลาภ โชคลาภได้มาจากการงานงานการกิจการคนอื่นเขาแย่แต่เราสวนกระแสก็คือมีงานเข้ามาไม่ขาดมือจะซื้อจะหาจะจับจะหยิบจะจับอะไรก็มีงานเข้ามาตลอดถือว่าดีตำแหน่งโชคลาภ ดูวินาศนะคนเกิดลัคนาราศีพิจิก วินาศนะ <coughs> มันเป็นความหมายแห่งการหลุดพ้นการเดินทางพ่อค้าวานิชธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลเดินทางออกต่างประเทศมันเป็นความหมายที่ดีซื้อไปขายมาพ่อค้าวานิชธุรกิจขยับขยายดีคนราศีพิจิกดวงดีโคตรๆดูบทสรุป บทสรุป พุทธองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลในมีความ มีคนนินทาความเจริญก้าวหน้าก็หยุดตกผู้นั้นบางทีเราร่ำรวยหรือเราดีเกินไป ก็จะมีคนอิจฉาคนใส่ร้ายป้ายสีเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์มนาที่ต้องถูกนินทาเป็นเรื่อง เป็นประจำเพราะฉะนั้นเราอย่าไปทุกข์ใจอย่าไปคิดมากเพราะไพ่เด็กถือดาบมันเป็นความหมายแห่งการข่าวลือนินทาบางทีเราจะอาจจะร่ำรวยได้อะไรแบบมาแบบจากความสามารถจากลูกฟุกคนเขาก็จะนินทาหาว่าเราไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายได้เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับคิดกับเรื่องพวกนี้ดวงชะตาดีคนที่เกิดลัคนาหรือเกิดราศีพิจิกครึ่งปี 64ดวงดีโคตรๆเนี่ย เดี๋ยวสำหรับ ท่านใดที่จะดูดวงชะตาช่วงครึ่งปีแรกของเกิดราศีธนู ผมก็จะไปดูช่วงมกราปี ต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นคือช่วงนี้ก็หยุดไว้อยู่ที่ราศีพิจิกก่อนคือเดือนธันวาเนี่ยผมเปิดดวงชะตาไว้ตั้งแต่เดือนราศีเมษ พฤษภมิถุนกรกฎสิงห์กันตุล พิจิกผมจะดูไว้แค่นี้ก่อนสำหรับช่วงเดือนธันวาเอาลงไว้ใน YouTube เดี๋ยวท่านใดที่จะดู ดวง ช่วงครึ่งปีแรกของเกิดราศีธนูมังกร กุมมีน ต้องรอวันที่1มกราผมจะมาเปิดดวงชะตาผมเองเพราะ วันที่1มกราเป็นวันเกิดของผม เป็นวันเกิดผมเปิดดวงชะตา คนเกิดลัคนาหรือเกิดราศีธนูแล้วก็จะ ไล่ดู มังกรกุมมีนเดี๋ยวก็มาตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ